มื้อนี้ก็นอนนาเนาะจ้า ตื่นแต่เช้านะคะ ตี 5 เนาะจ้า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟคือเก่านะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ยังสลัวอยู่เลยนะคะ หลายๆ คนก็คงจะหว่านข้าวหว่านน้ำกันเสร็จแล้วเรียบร้อยแม่นบ่จ้า ท่งนาพันธุ์นี้ของปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็หว่านเสร็จแล้วเนาะจ้า ก็สำบายใจไปเติบหนึ่งแล้ว อีกบ่โดนบริเวณรอบๆ เถียงนาของเฮาเนาะจ้า ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวขจีนะคะ ซ้ำติดังไฟติด ซ้ำติได้ค้างหม้อข้าวค่ะ สว่างแบบนี้เลยนะคะ แป๊บเดียวเองเนาะค่ะ เช้ามื้อนี้ปุ๋ยก็นึ่งข้าวเต็มหวดอีกคือเก่าค่ะ ก็จะอุ่นข้าวเย็นใส่นำเลยนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจจากการหว่านข้าวแล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังจะต้องเฮ็ด นั่นก็คือการถอนมันนั่นเองนะคะ ยังถอนมันบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะค่ะ อยู่อีกท่งนาหนึ่งนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยก็ได้นัดรถให้เพิ่นไปสวนมันให้เนาะจ้า ตอนนี้รอรถอยู่นะคะ รถบ่ทันได้มาเนาะจ้า เจ้าของรถเพิ่นก็นาอยู่ใกล้ๆ กันเนาะค่ะ ก็เลยซอมทางเอานะคะ พอรถผ่านยามใดเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะขับรถตามไปยามนั้นเลย ระหว่างที่รอเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะมาหดน้ำผักนะคะ ที่จริงบ่ต้องรดก็ได้ค่ะ เพราะว่าฝนตกยามบ่ายทุกมื้ออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าค่ะ ปุ๋ยคิดว่าผักของปุ๋ยน่าจะขาดปุ๋ยนะคะ ทุกคน ปุ๋ยก็เลยเอาฮอร์โมนมาหดค่ะ เพื่อที่จะให้เพิ่นเขียวขจีขึ้นนั่นเองนะคะ ปุ๋ยส่งฝุ่นส่งปุ๋ยไว้ด้านล่างค่ะ ซึ่งกว่าหากเขาจะไปถึงนะคะ มันก็ต้องใช้เวลาค่ะทุกคน ปุ๋ยเองปุ๋ยก็อยากจะลองปลูกผักแบบออร์แกนิกคือเขาอยู่เด้อจ้า แต่ว่าตอนนี้ยังเฮ็ดบ่ทันได้ได้นะคะ แค่เวลาสิหมักฝุ่นหมักปุ๋ยนี่ก็ยังบ่ทันได้มีอยู่ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างปุ๋ยก็คงจะต้องทยอยเฮ็ดไปนำเรื่อยๆ เนาะจ้า ตอนนี้นะคะ ปุ๋ยก็ปลูกถั่วเนาะค่ะ แล้วก็ปลูกแตงค้างนะคะ ก็ถ้าเบิ่งกันจ้าทุกคนว่าเขาสิออกหน่วยให้ปุ๋ยได้กินบ่ ตอนนี้เจ้าของรถไถที่เพิ่นจะไปสวนมันให้เนาะจ้า เพิ่นยังเอาบักแตงไปส่งอยู่นะคะ ลาวปลูกบักแตงขายค่ะทุกคน ก็เลยซอมทางลาวนะคะ บ่ทันได้เห็นกลับมาอยู่เนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยสิมาเฮ็ดค้างผักให้มันแล้ว โอ้ บ่แม่น สิเฮ็ดให้แล้วมันก็คงบ่แล้วค่ะทุกคน ก็คือว่าอันนี้นะคะ ปุ๋ยเอาขึ้นโครงไว้ซื่อๆ ค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ตอกตะปู มื้อนี้ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะมาตอกตะปูใส่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงเนาะค่ะ เสาก็ยังฝังบ่ทันได้แน่นนะคะ มันก็จะยังโยกไปโยกมาอยู่เนาะค่ะ หลายๆ คนเห็นนะคะ อาจจะว่าปุ๋ยเฮ็ดค้างอีหยังคือสมาเฮ็ดสูงแฮงอะแท้เนาะจ้า เนื่องจากว่าปุ๋ยเป็นคนโตสูงเนาะค่ะ ปุ๋ยก็เลยจะเฮ็ดให้มันสูงไว้ก่อนนะคะ ผู้ใดเก็บบ่ถึงก็แล้วแต่เด้อ ตอนนี้ปุ๋ยก็ได้เพาะเมล็ดบวบงูไว้เนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้งอกอยู่นะคะ ตั้งใจว่าจะเอามาใส่นี่ล่ะค่ะ ให้เพิ่นขึ้นค้างไว้สูงๆ นะคะ เอาไว้ถ้าเก็บกินดนๆ เนาะจ้า แล้วปุ๋ยเองปุ๋ยก็ได้เพาะฟักทองไว้นำเนาะค่ะ ตั้งใจว่าจะเอาฟักทองขึ้นค้างนะคะ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดได้หรือบ่นะคะ ต้องมารอเบิ่งค่ะ ส่วนถั่วกับแตงเนาะจ้า ปกติเขาจะขึ้นค้างบ่สูงนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะใส่เป็นเชือกโยงขึ้นไปค่ะทุกคน พอหากว่ามันเบิดรุ่นแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะรื้อออกจั่งซี้นะ ปุ๋ยก็ตั้งใจว่าปุ๋ยจะเฮ็ดค้างนี่แบบค้างถาวรไปเลยนะคะ แบบบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็รื้อออกจั่งซี้นะคะ คล้ายๆ กันกับค้างบักบวบเนาะจ้า อันก่อนนั้นนะคะ ทุกมื้อนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ผ่านไปหลายเดือนแล้วก็บ่ทันได้พังอยู่ค่ะ ส่วนบวบงูนี่เนาะจ้า ปุ๋ยก็บ่ได้เพาะหลายดอกนะคะ ทุกคน ซื้อเมล็ดมาซองหนึ่งเนาะค่ะ ก็อาจจะงอกหรืออาจจะบ่งอกก็ได้นะคะ ต้องมารอลุ้นเอา ผักสวนครัวตอนนี้ก็ทยอยปลูกไปเเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เพาะบักเขือเทศไว้นำนะคะ เพาะบักเขือไว้นำค่ะ ก็ออกบ้างบ่ออกบ้างนะคะ ใจของปุ๋ยนะคะ ถ้าหากว่ามีเวลาค่ะ ปุ๋ยก็อยากจะเฮ็ดสวนทุกมื้อเลยเนาะค่ะ ปลูกมื้อละอย่างสองอย่างจั่งซี้นะค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็ยุ่งซะเหลือเกินค่ะ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ฝนก็บ่ได้ตกหนักแฮงเนาะค่ะ ถ้าหากว่าเฮาปลูกอิหยังก็มีโอกาสงอกสูงอยู่ค่ะ น่าเสียดายอย่างหนึ่งค่ะ ที่สวนของปุ๋ยบ่ได้ติดฝั่งท่งนาเนาะค่ะ มันติดฝั่งถนนนะคะ เพราะว่าฝั่งท่งนานั้นคุณยายเพิ่นปลูกหญ้าไปเบิดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยเหลือพื้นที่ว่างแค่หม่องนี้เนาะค่ะทุกคน ปุ๋ยก็เลยตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นจัดสวนน้อยๆนะคะ อยากได้โมเมนต์แบบว่าย่างเข้าสวนถือตะกร้าใบหนึ่งกับกรรไกรเนาะจ้า เอามาตัดผลผลิตของเฮา ตัดบักแตงแหน่ ตัดบักเขือเทศแหน่ ตัดบักถั่วแหน่จั่งซี้นะค่ะ ปุ๋ยเห็นคลิปคนหนึ่งค่ะ เพิ่นปลูกบักแตงโมขึ้นค้างแหม ปุ๋ยละมีความคิดอยากจะเฮ็ดคือเพิ่นเด้ค่ะ มันสิเป็นไปได้บ่ ปุ๋ยมักเวลาบักแตงโมมันหย่อนลงมาจั่งซี้นะค่ะทุกคน แต่ว่าต้องหาถุงตาข่ายมามัดห้อยใส่กันกับอันค้างเพิ่นเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวให้ปุ๋ยเฮ็ดค้างอันนี้ให้มันเสร็จแล้วเรียบร้อยก่อนเนาะจ้า โครงการใหม่มาแล้วเด้ บัดทีนี้อยากได้ค้างแบบว่ามันเป็นโค้งๆอะนะจ้าทุกคน เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ ไม้ไผ่อยู่ท่งนาเฮาก็มีบ่อึดเนาะจ้า พอให้ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นะคะ ว่าตั้งแต่มันบ่เท่านั้นล่ะ เดี๋ยวถ้ามื้อใดว่างเนาะจ้า ถอนมันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยจั่งสิได้มาเฮ็ดค้างอันนี้ต่อนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ มันเหลือตั้งว่า 5-6 ไร่พุ้นบ่ทันได้ถอน ปุ๋ยก็จะได้ผ่าไม้ไผ่เนาะจ้า เอามาวางด้านบนนะคะ ให้มันถี่ๆ ถี่ๆ ไว้เนาะค่ะ ยังพอมีเวลานะคะ บ่ได้ฟ้าวปานนั้นเนาะจ้า เพราะว่ากว่าบักถั่วเฮาจะขึ้นค้าง กว่าบักแตงเฮาจะขึ้นค้างนะคะ กว่าอันพวกบวบงูสิงอกจั่งซี้นะคะ ก็ยังพอมีเวลาเหลือเยอะแยะเลย บ่คั้นก็ต้องอาศัยช่วงเช้านี่ล่ะค่ะ ช่วงที่เฮาบ่ทันได้ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะจ้า แวะเข้าสวนก่อนจักคราวหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดไปนำเรื่อยๆนะคะ ก็คิดซะว่างานถอนมันเป็นงานประจำเนาะจ้า การเข้าสวนก็เป็นงานเสริมของเฮานะคะ มาเฮ็ดแต่เช้าเอาก็สิพอได้อยู่ การปลูกผักสวนครัวนี่บ่จ้า พอได้ปลูกแล้วมันสิติดนิสัยเด้ค่ะทุกคน มันสิอยากปลูกนั่นปลูกนี่ไปเรื่อย อยากจะลองเพาะนั่นเพาะนี่ไปนำตั๊ว ตอกตะปูเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เฮาก็มาจัดโครงให้มันตรงๆนะคะทุกคน แล้วก็ยัดขี้ดินลงไปแน่นๆเนาะจ้า ตอนนี้สวนของปุ๋ยก็กำลังเริ่มต้นได้ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็มาเบิ่งต้นบักหุ่งเด้อจ้า มีแต่หน่วยดากแหลมๆแหม ต้นหอมที่ปุ๋ยปลูกมื้อนั้นกับบักหล้าไอดีเนาะจ้า ตอนนี้งอกได้ประมาณนี้แล้วนะคะ พวกผักชีใบเลื่อยเนาะจ้า ที่เฮาซื้อมานำรถตลาด รถพุ่มพวงนะคะ ก็มาเด็ดใบเขาเอาไปกินเนาะค่ะ ที่เหลือฮากมันก็ลองเอามาฝังเบิ่งนะคะ ผักบัวคือกันค่ะทุกคน แล้วก็จะมีต้นถั่วอยู่หม่องนี้นำเนาะค่ะ สามต้นนะคะ ตอนนี้ใบเริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะ ขาดปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็เลยต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไปให้เพิ่น ผักคะน้าที่หว่านไว้ก็งอกคือกันเนาะจ้า แต่ว่าบ่ทันได้มีวี่แววสิใหญ่อยู่ ปุ๋ยก็บ่เคยปลูกจักเทื่อนะคะ ผักคะน้านี่ก็ได้ ตอนนี้บักถั่วของเฮาเนาะจ้า ใบแท้ก้านที่สองกำลังสิออกแล้วเนาะจ้า แตงกวาก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ บางต้นก็ต้นยังน้อยอยู่เลยนะคะ บางต้นใหญ่กว่าหมู่ก็มีเนาะจ้า ขึ้นซัดวือๆ โลดตั๊ว สงสัยสิเป็นนำปุ๋ยถมขี้ดินขึ้นสูงโพดเนาะจ้า กว่าบักแตงเขาจะได้รับปุ๋ยที่อยู่ด้านล่างนะคะ ทุกคน ก็ไปบ่ฮอดจักเทื่อเนาะจ้า ก็เลยเอาฮอร์โมนมาหดให้เพิ่น เฮ็ดค้างเสร็จพอดีเนาะจ้า รถไถก็มานะคะ ทุกคน ก็เลยได้ขับรถมอไซค์ตามมาเนาะจ้า กับคุณตานะคะ เพื่อที่จะมาเก็บหัวมันออกจากทางรถเพิ่นเนาะจ้า ช่วงนี้ปุ๋ยอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าเด้อจ้า หรือว่าอาจจะบ่ได้ตอบเลยนะคะ ทุกคน ช่วงกลางวันเนาะค่ะ นี่ล่ะ ปุ๋ยก็เฮ็ดเวียกแนวนี้นะคะ พอกลางคืนมาค่ะ ถ้ามีเวลาปุ๋ยก็พยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะคะ หัวมันของเฮาก็มีตั้งแต่หัวน้อยๆ หนึ่งดอกจ้า แต่ว่าก็ต้องถอนนะคะ น้าที่เพิ่นขับรถไถเนาะจ้า เพิ่นก็ได้บอกนะคะ ว่าให้เว้นห่างจากต้นไม้เนาะจ้า ประมาณจัก 2-3 เมตร เพิ่นว่าเนาะจ้า บ่ต้องปลูกเลยนะคะ เพราะว่ามันเสียท่อนพันธุ์ เสียเงินของเฮาซื่อๆ เนาะจ้า ให้ไปปลูกบริเวณที่มันอยู่ไกลฮ่มไม้นะคะ มันจั่งสิได้หัว นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ปีแรกที่ปลูกมันเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคน ก็ลุ้นเด้อค่ะ บัดทีนี้ว่าสิได้กำไรหรือขาดทุนค่ะ หัวมันส่วนมากแล้วก็จะมีแต่ประมาณนี้ค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะ มันงานนาเนาะจ้า มาเจอแล้งแน่นะคะ ทุกคน พอมาถืกฝนค่ะ ต้นมันก็กำลังงามเลยนะคะ แต่ว่าก็มีความจำเป็นที่จะต้องถอนแล้วเนาะจ้า เพราะว่าคุณตาเพิ่นอยากจะหว่านข้าวนะคะ ตอนแรกเนาะจ้า ที่เอามันมาปลูก คุณตาก็บอกว่าจะบ่หว่านข้าว บ่เฮ็ดนาแล้วนะคะ จะปลูกมันอย่างเดียวว่าซั่นเนาะจ้า ไปๆ มาๆ นะคะ อยากจะถอนมันออกบาดทีนี้ ที่ดินผืนนี้เนาะจ้า เฮ็ดข้าวก็บ่ได้ดอกนะคะ ทุกคน ข้าวบ่เป็นเลยเนาะจ้า หญ้าหลายนะคะ แล้วก็โนนโคกค่ะ ถ้าหากว่าฝนบ่ตกเนาะจ้า น้ำแกงบ่ออกนะคะ ทุกคน ก็คือนาผืนนี้บ่มีน้ำขังเลย ก็พู้นล่ะค่ะ ต้องรอฝนตกแฮงๆ น้ำท่วมเนาะจ้า คันแทขาดทางพู้นพู้นล่ะจ้า ทางนี้จั่งสิมีน้ำหง หลังจากที่พ่อใหญ่กี้ลาวไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ลาวก็ฟ้าวกินข้าวนะคะ เตรียมโตเนาะจ้า มาถอนมันซอยเด้อบัดทีนี้ พอสายๆ มาเนาะจ้า แดดก็ออกแบบนี้เลยนะคะ พออากาศร้อนเนาะจ้า เฮาก็เฮ็ดเวียกได้น้อยลงนะคะ ทุกคน งานก็บ่ค่อยเดินปานใดแล้ว เข้าตั้งแต่ฮ่มแหม ปุ๋ยนี่ล่ะเข้าฮ่มดู๋กว่าหมู่ ก้มถอนมันตากแดดแบบนี้เบิดมื้อเบิดเว็นมันก็บ่ไหวแล้วค่ะทุกคน ปวดแอวก็ปวดเนาะจ้า ก้มด้นๆ หน้าก็มืด บัดทีนี้เกือบแม่นเป็นลมแหม เที่ยวย่างเข้าตั้งแต่ฮ่ม กินแต่น้ำอยู่จั่งซั้นล่ะจ้า มื้อนี้ปุ๋ยเบิดทั้งชาเย็นแก้วหนึ่งเนาะจ้า ตกบ่ายมาก็ยังมีชาเขียวอีกอยู่แก้วหนึ่ง มันบ่ไหวนะคะ มันเมื่อยแฮง กะจักสิว่าจั่งใดจ้า เมื่อยแฮงหลายจนว่ามือสั่นจ้า ไปนั่งเซามีแฮงอยู่นั่นก็ได้ พอประมาณจักบ่าย 3 โมงครึ่งเนาะจ้า บัดทีนี้ฝนก็ตกซ้ำนะคะ เฮาก็ถอนมันตากฝนเนาะจ้า เปียกมืดยืดอยู่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่ง เฮาเมื่อยแฮงหลายเนาะจ้า มื้อนี้ประมาณ 5 โมงแลง เฮาก็เลยชวนคุณตากลับบ้านเลยนะคะ บ่คันบ่ไหวอีหลีจ้า มื้ออื่นนี่จักสิลุกขึ้นหรือบ่ กับข้าวแลงมื้อนี้ก็จะได้กินกับข้าวฝีมือคุณยายเด้อจ้า แกงหน่อไม้ใส่กระบุกนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดเผาะนำเนาะจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย